เอาละพี่น้องครับ นะผมจะสรุปนะประเด็นที่ พูดถึงโอ้ไปแล้วนะครับ เอาอย่างนี้นะครับพี่น้องครับนะผมจะสรุปประเด็นตรงนี้นะครับเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกกันสั้นๆนะครับสัญญาณมันมันแย่แล้วนะครับ ก็ จะพูดให้คนนะ กลัวแล้วก็นะท้อถอยหรือเนี่ยนะหัวข้อนี้ ผมได้ไล่เรียงในคลิปก่อนหน้านี้นะครับประจำวันนี้ ถึงความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจนะในความเป็นไปของวิวัฒนาการของคสช.ของสถาบันกษัตริย์ความเคลื่อนไหวในวงการของฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยนะทั้งนักการเมืองในสภาแล้วก็นอกสภานะครับบทบาทของก้าวไกลนะซึ่งเราก็ เห็นว่านะประสานงานกันกับนะคณะก้าวหน้า ซึ่งนะมันมันเป็นวิวัฒนาการที่มันน่าสนใจนะ ทีนี้การที่จะ ก้าวหน้าต่อไปเนี่ยเดินหน้าต่อไปเนี่ยในช่วงที่สิบเก้าเนี่ยก็ให้รู้ความจริงว่าสถาบันกษัตริย์เขาไม่พอใจแน่ๆเขาไม่ยอมแน่ๆแล้วเขาจะต้องหาทางจัดการ นะครับโดยใช้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ ประยุทธ์ประวิตรเน่าเต็มที่แล้วนะครับ เขาก็จะต้องพยายามอยู่ยื้ออยู่ต่อเนี่ยเพราะฉะนั้นการจะล้มเขาก็ไม่ใช่ง่าย แต่เป้าของเราก็ยังต้องเป็นการล้มประยุทธ์และคสช.ประยุทธ์ประวิตรคสช.นะ แล้วก็ นะสว ให้ลาออก บีบให้ลาออกเลยว่าคุณไม่ได้มาจากประชาชน นะครับคุณไม่มีความชอบธรรมออกไปซะแล้วการเมืองมันจะได้แก้กันได้ในสภาของประชาชนโดยระหว่างประชาชนเอง นะครับแล้วก็ผมได้แนะนำว่าเรื่องสถาบันกษัตริย์นั้นนะครับถ้าจะล้มประยุทธ์ประวิตรอย่าเอามาปน ให้มันชัดและล้มประยุทธ์ประวิตรให้ได้ก่อนแล้วค่อยดันกันต่อนะครับแล้วค่อยหาทางนะ ไป นะรณรงค์หรือความชอบธรรมมันมาแล้วนะครับ แต่ว่าแม้ว่าเราจะพยายามเลี่ยงเนี่ยผมเกรงว่านะอาจจะมีบางคนที่อยู่ในคณะพวกเราไม่ยอมเลี่ยงพอไม่ยอมเลี่ยงเอาสองอย่างมาปนกันพอประชุมใหญ่แล้วพอยังคิดว่าสามารถจะไปนะ ทำเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ยถ้าอย่างนั้นก็ผมก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ นะครับจะต้องมีการบาดเจ็บล้มตายแล้วก็ คงไม่ยังไม่ถึงฝันนะครับ แล้วคงจะมีการยึดอำนาจกันโดยที่เราเนี่ย นะผมต้องถามว่าแรงต้านมีพอจริงหรือเปล่าวันนี้กลไกเครือข่ายเขาเต็มแผ่นดินนะ ถ้าเราจะทำไม่ใช่เราไม่มีไม่พอละ แต่ว่าการประสานงานผมยังไม่มั่นใจว่ามันมันดีพอ นักการเมืองต้องออกจากสภาหมดถ้ามีการรัฐประหารนะออกจากสภาให้หมด เสร็จแล้วเนี่ย ประชาชนเนี่ย ให้ถือว่าสสของพวกท่านยังอยู่ในสภาเต็มๆนะเพียงแต่ว่าไม่ไปกินหอมตอมม่วนไม่ไปให้นะโจรเนี่ยนั่งเป็นนายกในสภาเป็นรัฐมนตรีในสภาของประชาชน นะสภามันจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับก็เรียกสสเนี่ยให้ไปรวมเนื้อรวมตัวกันที่ใดที่หนึ่งก็ยังได้เลยประชุมกันออนไลน์ก็ยังได้เลยนะครับแต่ว่าท่านยังมีฐานะสสเหมือนเดิมให้คสช.และก็คณะที่ทำการรัฐประหารนั้นเป็นขบถ นะครับแล้วกษัตริย์วันนี้เงื่อนไขก็ชัดเจนเนี่ยถ้าเซ็นก็คือถือว่าเป็นขบฏร่วม นะประชาชนเนี่ย ก็จะไม่ยอม นะ ก็นะวันที่สิบเก้าเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ นะผมคิดว่ายังไงก็เราก็ต้องสู้กันอย่างเต็มที่มันคือโอกาสสำคัญ นะครับแล้วพี่น้องทั้งหลายเนี่ยนะไม่ต้องไปกลัวนะครับ ก็ลุยไปนะแสดงพลังไปแต่อย่าได้หวังสูงว่ามันจะจบ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งถ้านะการขับเคลื่อนนั้น นะ เรียกว่าวางเป้าหมาย สูงเกินศักยภาพเนี่ยก็จะต้องผิดหวัง แล้วถ้าไม่ระมัดระวังมากพอก็จะโดนเขาสร้างสถานการณ์และเขากำราบแล้วเขากำราบครั้งนี้เขาก็จะต้องให้หนัก เอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นช่วงวันที่สิบเก้าหรอก นะครับเขาอาจจะดูจังหวะก่อนเฉยๆ นะครับแล้วประยุทธ์ประวิตรเองก็อยากจะประวิงเวลานะ นะอยากจะประวิงเวลา นะให้มันในสภามันเดินไปต่อจะได้อยู่อีกสักปีหนึ่งกินงบประมาณไปอีกเจ้าสัวที่อยู่ข้างหลังบอกมึงอยู่อีกปีดีกว่านะนะครับจะได้ทำหลายอย่างให้มันลงรอยวันนี้เรื่องคลองไทยยังไม่เสร็จนะเพราะนั้นเนี่ยนะไอ้ความต้องการที่จะอยู่ของประยุทธ์ประวิตรนี่มันสูงนะรวมทั้งคนที่อยู่ข้างหลังเขาด้วยเพราะฉะนั้นเราอย่าได้คิดว่าประยุทธ์ประวิตรมันอ่อนแล้วจะเป็นไปง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากโจทย์พวกนี้เอาไว้ให้นะครับ ก็นะขอให้นะดูกันต่อไป นะครับ นะเอ่อเป็นไปได้อาจจะมีรัฐประหารก่อนสิบเก้ากันยา ไม่มีครับ ไม่มี มันจะไปมีก่อนด้วยเหตุอะไรครับ มันจะอ้างเหตุอะไรวันนี้การรัฐประหารเนี่ยเนี่ยคุณดาวดาวนะครับ การรัฐประหารเนี่ยนะมัน มันจะมีด้วยเหตุอะไรนะครับ ก้าวล่วงสถาบันกษัตริย์อย่างนั้นเหรอ สัญลักษณ์ที่กษัตริย์นะให้อานนท์กับไม้ออกมาเนี่ย ก็แปลว่าเองอย่ามายุ่งนะเองอย่าทำเกินเลยเวลานี้นะ กระเทือนมาที่ฉัน หรือเขาจะมีแผนลึกยังไงก็แล้วแต่แต่คสช.เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นฝ่ายที่มีบุญคุณกับเขาที่เขาจะต้องรักษาไว้ตลอดไปหรอก นะ ตอนนี้นะครับฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรครับนะสัญสัญญาณมันไม่ไหวแล้วนะครับขออนุญาตปิดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวบอกพี่น้องนี่กำลังอัดอยู่นะครับ กำลังอัดบทสรุปให้นะครับ อวยพรพี่น้องก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าจบรายการแล้วนะครับ จะอัปโหลดให้นะครับ อ่ะนะครับ ก็ปิดไปเลยนะ นะสรุปว่าไม่ให้ไม่ให้ย่อท้อไม่ให้กลัว แต่สู้แล้วเนี่ยมันต้องสู้ว่าเราไปอยู่ในสมรภูมิไหนเพื่ออะไรนะครับ เอ่อเมื่อออกไปแล้วเนี่ยนะ ถ้าจะรุกคาดให้มันได้เลยเนี่ย นะ ก็การเตรียมทัพเนี่ยการจัดทัพเนี่ยต้องต้องให้สมกับงานที่จะทำ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะตัดสินใจกันยังไงนะครับเพราะว่านะไม่สามารถจะไปมีอิทธิพลกับคนที่เขาเคลื่อนไหวกันได้นะ แต่ก็ได้แต่บอกว่า เอาให้มันสำเร็จขั้น ตัวสำคัญคือไล่คสช.แล้วก็ไล่ นะสวออกไปให้ได้ พอได้แล้วปุ๊บเนี่ย ก๊อกต่อไปเนี่ยค่อยเดินเกมในเรื่องของสถาบันกษัตริย์ นะครับถ้า ถ้าจำนวนประชาชนมันเยอะสามารถจะล้มคสช.ได้ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายเพราะว่า นะมันมีเหตุหลายอย่างที่เขาจำเป็นจะต้องอยู่ นะครับ ก็จะต้องวางแผนกันให้ละเอียดยิบเลยนะครับต้องต้องต้องแน่นจริงๆแล้วคสช.เนี่ยก็จะต้องหาเรื่องละ สร้างมวลชนฝั่งขวามาใช้อันธพาลอาจจะใช้วิธีการแบบนะทางฮ่องกงก็ได้ คือเขาจะต้องพยายามทำลดทอนให้เราขาดความชอบธรรม เจาะจากข้างในใส่ร้ายป้ายสีจัดม็อบขึ้นมาต่อสู้จัดอันธพาลมาร่วมทำร้ายพี่น้องประชาชนแล้วใช้กฎหมาย นะครับบีบหลายๆทางแต่วันที่สิบเก้าถ้าเราทะลักกันมาเยอะๆเนี่ย นะครับมันจะเกิดพลังนะเขาเรียกว่า snowballing นะเหมือนหิมะที่มันไหลลงจากภูเขาเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมีพลังมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ดูดมวลต่างๆที่อยู่รอบข้างลงไปมากขึ้น ก็หวังว่าจะเห็นโมเมนตัมวันนั้น ทีนี้เก้าจังหวะต่อจากวันที่สิบเก้าที่คนไปเยอะๆนั่นแหละจะสำคัญมาก ซึ่งเดี๋ยวเอาใกล้ๆนะครับผมจะสรุปเป็นข้อคิดอีกแต่ต้องแก้ไขให้พี่น้องทราบเลยนะว่าที่มาพูดทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้รู้ว่า คุณจะเข้าสมรภูมิไหนเนี่ย นะ เรียกว่า สภาพทางกายภาพเป็นยังไงนะครับการจัดทัพของฝั่งตรงข้ามเขาเป็นอย่างไร นะ ไม่งั้นเนี่ยเราเข้าไปที่เอาเจตนารมณ์ของเราอย่างเดียวจะเอาจำนวนไปเยอะอย่างเดียวเนี่ยเราอย่าลืมนะครับว่าเยอะแค่ไหนเนี่ย นะครับเวลาเขายิงเขาฆ่าเนี่ย แค่ตายเป็นร้อยที่เหลือก็กระเจิงแล้ว นะครับก็นะหวังว่าพี่น้องจะได้เข้าใจนะแล้วก็ได้ช่วยตอบพี่น้องที่ได้แสดงความเห็นหลายคนนะ นะออกมาแสดงความเห็นเวลานี้มันต้องพากันออกไปสู้ออกไปสู้ออกไปสู้ นะครับ ต่อให้ออกกันไปเยอะเนี่ย ถามว่าออกเป็นล้านเนี่ยอยากจะได้สิบข้อนะความฝันนะบรรลุไหม ไม่บรรลุครับ รู้ได้ไงก็เพราะเขาพูดไปแล้วไง ไอ้สิบล้านในความคิดของใครกี่คน นะคือพวกนี้มันจะไม่ยอมรับน้องๆนักศึกษาน้องๆนักเรียนที่ไปพูดเสนออะไรไปก็แล้วแต่เขาบอกแล้วนักเรียนทั่วประเทศมีกี่คนนะ นะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเขาไปอ้างอีกนะครับว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยก็ผ่านการลงประชามติมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วพวกนายมาแค่หลักล้านนี่เหรอต่อให้หลักล้านนะ เขาก็อ้างได้นะไม่ยอมไปแล้วรัฐบาลชุดนี้เราก็เห็นอยู่แล้วนะ นะ แต่ว่าคนก็บอกว่านะอภิรัชต์เนี่ยวันนี้กระสันเหลือเกินอยากจะมีอำนาจเป็นของตัวเองแล้วนะครับรอดูพี่ๆนะ นะอำนาจนี่มีแล้วมันไม่สิ้นสุดมีแล้วมันนะมันเสพติดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ความเป็นไปได้นะมีนะครับ ถ้ารัฐประหารก็คือเปลี่ยนอำนาจจากมือประยุทธ์ประวิตรไปอยู่ในเครือข่ายของเจ้าชุดใหม่ นะครับนายทหารชุดใหม่ ซึ่งอันเนี้ย ถ้าน้องๆจะสู้แล้วเนี่ย ก็ต้องมองข้ามช็อตไปเลยว่าเขารัฐประหารแน่ๆถึงจุดหนึ่ง ถ้าต้านรัฐประหารรัฐประหารแล้วก็แปลว่าต้องรุกฆาตแล้วล่ะนั่นแปลว่าตอนนั้นเขารัฐประหารเนี่ยแปลว่ากษัตริย์เนี่ยเขาหนุนแล้ว นะครับ ก็ถ้าจะกันไม่ให้นะไปถึงมือกษัตริย์ หนุนเนี่ย แรงเราต้องเยอะมากๆพลังต้องเยอะมากๆได้จัดการไปทุกจังหวัดหรือยัง นะขบวนนำใครจะออกมานำเนี่ย ได้คิดไว้หรือยังว่าจะออกมารูปแบบไหนจะให้น้องๆนักศึกษานำเนี่ยไม่พอนะครับบอกได้เลยประสบการณ์ไม่พอ นะ แล้วความชอบธรรมอะไรทั้งหมดนะ แม้ว่ามันจะสูงมากแต่ว่าศักยภาพในการดำเนินการเนี่ยมันไม่พอเพราะนักการเมืองประชาชนตัวแทนสาขาอาชีพต่างๆต้องออกมารวมกันแล้ว แล้วต้องมองข้ามช็อตได้ว่ายังไงก็ต้องสร้างขบวนประชาชนมวลมหาประชาชนแล้วยืนบนหลักการที่ นะดึงให้คนมาร่วมกันให้ได้มากที่สุดแล้วก็ ล็อกเป้าจำกัดเป้าให้มันแคบที่สุด นะครับชนะให้ได้ในทุกครั้งที่วางเป้าหมายไว้นะครับแล้วที่สุดแล้วเป้าหมายใหญ่นะครับโดยรวมเนี่ย เมื่อนะประชาชนเข้มแข็งขึ้น สะสมความสำเร็จโดยเฉพาะฐานสำคัญคือเอาคสช.กับสวออกไปได้เนี่ย เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องการป้องกันการรัฐประหารแล้วต่อไปเนี่ย การ ต่อรองหรือบีบให้สถาบันกษัตริย์ต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเนี่ย พลังมหาประชาชนเท่านั้นที่จะทำให้มันสำเร็จได้นะครับขอบคุณนะครับพี่น้องครับขออภัยที่เมื่อกี้นะครับสัญญาณเงียบหายไปหน่อยก็เลยไม่ได้ร่ำลาพี่น้องเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็นะบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทั่วหน้าสวัสดีครับ